อืมก็น่าเป็นห่วงนะครับพูดถึงระดับน้ำอีกประมาณ เอ่อใกล้เคียงหกสิบเซน
ครับ
เอ่อจะเท่ากับปีห้าสี่
ครับ
ซึ่งระดับก็มากพอสมควร แต่รับแจ้งจากชลประทานเนี่ยอาจจะมาถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน มาถึงหลอด
แสดงว่าก็มีสิทธิ์ท่วมในเส้นคันต่างๆครับ
เอ่อเราจะป้องกันเต็มที่จะไม่ให้เข้าเอ่อท่วมนอกจากเจออุบัติเหตุหรืออะไรที่เราไม่สามารถที่จะป้องกันอยู่
ตอนนี้ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงได้หลายหลายส่วนครับได้มีผู้ต้องขังได้มีเอ่อน้องๆทหารมาช่วยครับ
ครับ โอ้โห ครับ ดีมากครับในส่วนของเส้นอู่ทองนี่เป็นเส้นหลักที่กันแนวแนวแนวด้านน้ำน้ำไปเลยตัวเมืองเลยนะ
ตัวเมือง ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะจะจะเอ่อขึ้นมาได้
อ่าก็มีสิทธิ์อ่ะตอนนี้เราทำใช้หินคลุกทำเป็นแนวป้องกันแล้วก็บดอัดซึ่งชาวบ้านสามารถจอดรถบนนั้นได้เลยนะครับซึ่งไม่กีดขวางการจราจร
อ๋อ และตอนนี้ถ้าประชาชนจะมาเอาถุงทรายแรงต่างนอกจากที่วัดศาลาปูนแห่งนี้แล้วที่ไหนมีกองบ้างครับ
เอ่อเราจะนโยบายของท่านนายกสมทรงนะครับสัพพโกศลกุลเอ่อจะให้ฝั่งตะวันออกเนี่ยสองศูนย์ซึ่งมีวัดปากโพกับลานวัดกล้วย
ครับ
นะครับจะมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กับทรายไปกองไว้ให้ถ้าประชาชนต้องการเนี่ยก็มาเขียนคำร้องขอได้เลยแล้วก็อีกฝั่งฝั่งตะวันตกนะครับจะมี วัดแม่นางปลื้มกับลานของวัดเชิงท่าซึ่งคนละฝั่ง